สวัสดีคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับแว่นตาฟรีกันค่ะ โดยชิ้นนี้นะคะเขามาจากแบรนด์กุชชี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะมีสัญลักษณ์นะคะกุชชี่เนี่ยอยู่ที่ด้านข้างของแว่นด้วยค่ะ โดยชิ้นนี้นะคะเขามีชื่อว่า Gucci Town Anniversary Glasses ค่ะสำหรับแบบนะคะที่เราจะพาทุกคนมาเล่นกันเนี่ยเพื่อรับของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อว่า Gucci Town นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์แบบนะคะไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะตรงกลาง map เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นอุโมงค์ค่ะ ให้ทุกคนนะคะลอดอุโมงค์นี้ลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยเพื่อรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องเก็บนะคะเป็นไอเทมทั้งหมด 15 ชิ้นค่ะ ที่ด้านล่างของจอนะคะเขาจะมีรูปภาพไอเทมค่ะ พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าเราเนี่ยเก็บไปแล้วนะคะทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ อย่างอันตะกี้นะคะ เราเนี่ยเก็บไปแล้ว 1 ชิ้นค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ1/15ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะที่เราจะพาทุกคนมาเก็บเนี่ยจะอยู่นะคะในห้องตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนนะคะกระโดดลงมาได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเข้าไปค่ะในห้องตรงนี้นะคะ ในห้องนี้เนี่ยจะมีไอเทมทั้งหมดนะคะ ที่เราต้องเก็บเนี่ยทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปเก็บกันนะคะ เราเนี่ยจะต้องกระโดดนะคะ คล้ายๆกับ obby เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนนี่กระโดดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเลาะเลี้ยวไปค่ะตามเราได้เลยนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะทุกคนเราเนี่ยจะต้องกระโดดมาตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนสำหรับชิ้นถัดมานะคะ ก็จะอยู่นะคะบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะ เราเนี่ยจะต้องกระโดดนะคะขึ้นไปที่ด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะ มันจะมีนะคะเป็นสเก็ตบอร์ดค่ะ อยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ 3 ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ จะเป็นวงกลมนะคะ มีสัญลักษณ์กุชชี่นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นผีเสื้อตรงนี้เลยค่ะ เป็นอันใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะพอเราเก็บเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ติ๊กถูกเนี่ยขึ้นมาด้วยค่ะ พร้อมกับไอเทมชิ้นนั้นนะคะ ก็จะหายไปค่ะ จากหน้าจอของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะมาเก็บค่ะ ตรงบริเวณห้องตรงนี้นะคะ มันจะมีอีกห้องนึงค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะมีไอเทมทั้งหมดที่เราจะต้องเก็บเนี่ยทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ สามารถเดินตามได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็น obby นะคะ ให้เราเนี่ยกระโดดนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ กระโดดง่ายๆเลยนะคะ และตรงจุดหมายปลายทางของ obby อันนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นไอเทมค่ะ อยู่ 1 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะกระโดดลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปแบบเดิมนะคะ เพื่อไปหาปุ่มค่ะ ที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ พอเราเนี่ยกระโดดไปนะคะ มันก็จะเป็นการเก็บไอเทมอีก 1 ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็รวมเป็น 2 ชิ้นนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ ทุกคนนะคะสามารถดูตำแหน่งไอเทมนะคะ ที่เราเก็บเนี่ยได้จากในคลิปนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเราเนี่ยก็จะหานะคะไอเทมทั้งหมด 15 ชิ้นให้ดูค่ะ พอทุกคนนะคะลงมาถึงด้านล่างเราเนี่ยให้ทุกคนนะคะกดปุ่มที่ด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ Return to Hub นะคะ แล้วก็กลับเข้าไปแบบเดิมค่ะ ไปหาไอเทมทั้งหมดนะคะ ให้ครบทั้งหมด 15 ชิ้นให้เจอค่ะ ทุกคนสามารถดูไอเทมนะคะ ตามที่เราหาในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครนะคะหาไม่เจอตรงไหนเนี่ย ก็ลองกรอคลิปดูนะคะ แล้วก็ลองสังเกตไอเทมดูค่ะ ของที่ตัวเองขาดหายไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เหลือไอเทมนะคะอีกเพียงแค่ชิ้นเดียวค่ะ เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณนะคะ ทางด้านขวาตรงนี้ค่ะ ด้านขวาล่างๆตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ขอบๆตรงนี้ค่ะ พอเรานะคะเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะตรงดิ่งลงไปค่ะ ที่ด้านล่างสุดนะคะ ยังไม่ต้องออกจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขอตัดภาพค่ะไปตอนที่เรานะคะถึงทางด้านล่างสุดแล้วค่ะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะมาถึงด้านล่างสุดแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะเดินตรงไปค่ะ ตามทางนะคะที่เขาเนี่ยมีลูกศรให้เราเดินนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเรานะคะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเขาก็จะมีแว่นตานะคะ ให้เราเก็บได้ค่ะ ตรงนี้นะคะอาจจะเดินไกลนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือค่อยๆเดินไปค่ะ เดี๋ยวมันก็จะถึงนะคะ แล้วพอเรานะคะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเขาก็จะมีแว่นตานะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเรานะคะเก็บเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับบัตรค่ะพร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับแว่นตาฟรีนะคะจากกุชชี่เนี่ยก็ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมรีบมาทำกันค่ะก่อนที่จะหมดเขตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ